เหลือเท่าไหร่ครับองค์หญิงเจ็ด เศษเจ็ดส่วนหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะ ลองขึ้นไปดูข้างบนลูกลองดูย้อนขึ้นไปข้างบน
อ๋อเหลือเจ็ด
จ้ะเหลือเจ็ดครับ เขียนสีขอลา
เดี๋ยวตรงนี้
เฮ้อเครื่องหมายเท่ากับตรงกันลูกดู
มันน่าหงุดหงิดใช่ไหมครับอ่า
ครูบอกเครื่องหมายเท่ากับต้องเขียนตรงกันแล้ว เขียนสิครับคุณรู้คุณรู้เขียนอะไรคะ
เดตาโซตีสาปริดุ
นักเรียนลองขึ้นไปดูข้างบนครับครูเขียนเครื่องหมายเท่ากับตรงกันตลอดเห็นไหมครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยลูก
ก็ไม่ได้สับ รู้แล้ ก็ไม่ได้สับ
เท่าไหร่ครับอ่าถูกต้องครับ
ก็ไม่ได้สับ
เชิญเลยจ้ะ
ออก
เชิญนั่งที่
การะ
ได้เท่าไหร่จ๊ะเสียตาห้าสิบห้าหารสิบเอ็ดได้กี่ครั้งคะ
ว้าว
ไอ้สีตาลาขอโทษ ได้เท่าไหร่ลูกนั้นหนูได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่แล้วมองหน้าครูหน้าครูตัวเลขไม่ลอยให้หนูหรอกนะ
แววแวว
เก่งมากครับได้สี่เก่งมากครับได้เท่าไหร่ลูกดูเร็วห้องไม้สิบเอ็ดเร็วลูกสิบเอ็ด สิบเอ็ดอะไรนะ สิบเอ็ดอะไรนะ ต่อไปได้เท่าไหร่ เฮ้ยได้อะไร
วันนี้ระเบิดขี้หมึกในหมึก
เอา เออได้ห้าถูกต้อง
ระเบิดขี้หมึกโอเคใช่ไหมที่ออกมาเป็นสีฟ้า
ส่วนอะไรสิบเอ็ดหารสิบเอ็ดได้อะไร ได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งอ่ะใส่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เท่ากับเท่าไหร่ลูก
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เท่ากับเท่าไหร่ ห้าหารหนึ่งได้ถูกต้องครับ สีละ
เขียนผิด
สีตระรงแก้น
เขียนผิด
โอเคนักเรียนครับอันนี้คือการทำเศษเกินอ่าเศษส่วนเกินให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำถูกต้องไหมลูก
ครูหนูขอลอกก่อนนะ
อ่ะได้ครับแต่นักเรียนดูก่อนครูรู้สึกว่านักเรียนยังไม่แม่นเรื่องสูตรคูณถูกต้องไหม
ขา
ถูกไหมครับสมมุติอ่ะครูบอกว่าแปดสิบเอ็ดหารเท่าไหร่ดีไม่เอาดีกว่าอันนี้ยากไป
ครูครับ
ครับครับครับอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งเบรกครูเดี๋ยวครูลืม ยี่สิบเจ็ดหารเก้า
โอ้ย
ได้เท่าไหร่ไม่รู้
โอ้ย
นักเรียนท่องไปสูตรคูณสิครับเก้าหนึ่ง
เก้า
เก้าสอง
สิบแปด
เก้าหนึ่ง เก้าสอง
แปด
เก้าสาม
เจ็ด
เก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่
สอง
เกินยัง เกินยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหม นักเรียนก็ไปดูครับแถวไหนคือแถวยี่สิบเจ็ดลูกแถวนี้ใช่ไหมลูกแถวยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับในโจทย์มีเลขอะไรอยู่
เก้า
ไม่เอาในโจทย์มีเลขอะไรอีก
สอง
ในสอง
ไม่ใช่
แปลว่าคำตอบยี่สิบเจ็ดหารเก้าได้เท่าไหร่
สาม
เห็นไหมครับแถวนี้คือแถวการคำตอบของการหารโอเคไหมลูก แต่ส่วนใหญ่หนูมักจะเอาแถวของการคูณมาซึ่งมันไม่ถูกโอเคไหมครับวันนักเรียนจะใช้การหารนักเรียนต้องใช้แถวตัวนี้โอเคไหม โอเคนะครับ มีใครไม่เข้าใจตรงนี้บ้างยกมือ
แววแววแวว
มีไหมจ๊ะ
ต้องลองดูครับต้องลอง
ต้องลองดูเหรอ ได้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 
วอร์ใหญ่เลี้ยวซ้ายหรือขวา
เดี๋ยวครูเบรกเบรกกล้องแป๊บนึงได้ไหม
ภาพไม่รู้ว่า
ครูเบรกกล้องแป๊บนึง เมื่อกี้ลืมกด
อ้าวโอ้ดีแล้ว
เดี๋ยวครูเบรกกล้องแป๊บนึงนะลูก นักเรียนครับดูนะครับ คราวนี้ขั้นตอนการหารมันจะง่ายขึ้น นักเรียนดูอันนี้แปดสิบส่วนแปดสิบเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะ
เลขเหมือนกันหารกันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง งงไหม
ว่า
เลขเหมือนกันหารกันมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมวิธีเช่น ห้า นักเรียนอย่าลืมนะครับ อันนี้คือมีค่าแบบนี้นะครับ มันคือห้า
อ๋อ
หารห้า
ถ้าเราอาหารห้ามันก็ได้
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แป๊บนึงลูก อย่าพึ่งใจเย็น แปดสิบแบบนี้ก็คือแปดสิบหารอะไรครับ
ห้า
อ่ะ
เครื่องหมาย เครื่องหมาย เครื่องหมายส่วนตรงนี้ครับ มันก็เปรียบได้เหมือนเครื่องหมายหาร และตัวนี้ก็เป็นตัวตั้ง ตัวล่างตัวส่วนเป็นตัวหาร งงไหมครับ ถามประเด็นนี้ก่อน ถามประเด็นนี้ก่อน งงไหมครับ งงไหม งงนะครับ เอาใหม่นะครับ มีคนงงนะครับ เอาใหม่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบเอ็ด ปรับให้อยู่ในรูปแบบการหารคือ เอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง เครื่องหมายนี้เป็นเป็นเครื่องหมายอะไร
หาร
หาร
และตัวนี้เป็นตัว หาร
หาร
เป็นแบบนี้ งงไหมครับ ยังงงไหมครับ
เราต้องลองทำ
ยังงงไหมฮะ
ต้องลอง
โอเค อันนี้คือการเปลี่ยนรูปแบบถูกต้องไหมครับ สิบ สิบเอ็ด เอ้ยขอโทษครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หาร สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ครับ ท่องแม่อะไรครับ
แปดสิบเอ็ด
ท่อง
สิบ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ด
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 สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
แปดแปด
สิบเอ็ด เก้า
เก้าเก้า
สิบเอ็ด สิบ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
หนึ่งสิบ
คำตอบคือ
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
สิบ
ยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
อย่าหยิบตัวผิดมาใช้อีกนะครับ ไม่นั้นถ้านักเรียนไม่ตั้งสตินะครับ ตอบตามความเคยชินของการคูณ นักเรียนจะทำการหารไม่ได้นะลูก เตือนแล้วนะ
พูดว่าการคูณ
คือเขาตอบรูปแบบการคูณให้ครูครับ เขาตอบว่าคือตอบว่าอะไรตอบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แต่มันคือรูปแบบการอะไรครับ ต้องเอาตัวไหนมาใช้ ตัวแถวไหนครับ
ต้นแถวกลาง
แถวกลาง นักเรียนยังจะเอาแถวสามมาให้ครูไม่ได้นะลูก โอเคไหม นั้นข้อนี้ครูทำให้แล้วเรียบร้อย นักเรียนครับมันยากมากเลย สองร้อยหารสองร้อยเหลือ
หนึ่ง
หนึ่ง
นักเรียนครับ นักเรียน
ครับ
ใช่ตอบหนึ่งเลย นักเรียนครับศูนย์อยู่หลังสุดทำไง
ลบ
ศูนย์ศูนย์เอ้ยลบไม่ได้ศูนย์อยู่หลังสุดสองตัวนี้ทำไง
ตัด
ตัดตัดล่างหนึ่งตัดบน
ก็ก็ลบ
หนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่
สิบเอ็ด
ตอบสิบเอ็ดครับ ง่ายไหม
ง่าย
หูยากมากเลยเรียนเก้าสิบหารสิบข้างหลังคือเลขอะไร
เก้าครับ
ได้เก้า
ศูนย์
เดี๋ยวตัดอะไรก่อน
ตัดศูนย์
แต่ศูนย์แต่ศูนย์
ตัดศูนย์ตัด เหลือ
ศูนย์เก้า
เก้าเก้า
ยากไหม
ไม่ยาก
บอก
ยากครับ
ยากยากครับ ยากตรง
ไม่ไม่
ยาก
ไหนครับ
ไม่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 ยากไม่ยาก
ยี่สิบเอ็ด เอาไปยังไม่จะเป็น
นั้นหมายเลขหนึ่งยิงขึ้น
โอ้โห
สิบสี่หารเจ็ดตอนนี้คุณเริ่มเปลี่ยนคำพูดแล้วนะ สิบสี่หารเจ็ดได้ สิบสี่หารเจ็ดได้ท่องแม่อะไร
ลงนะผมไม่กล้าโจทย์นะ
ไม่เจ็ด
ท่องแม่อะไร
โอ้
เอาแม่เจ็ดแม่เจ็ดแม่เจ็ด ครูครับผมต้องท่อง
อ่ะออกมาครับ
ครูครับผมต้องท่อง
มาออกใส่คำตอบ
อ๋อ อ๋อ
ครูครับผมตัดกับปากกาแดงใช่ไหมครับ ลูกค้าบ้างลูกค้าบ้าง
ได้ทุกคนใจเย็น
อ้า
ครู
ๆเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
ตัดกับปากกาใช่ไหมครับ
สิบสี่ห้าหนึ่ง
เจ็ดสอง
ห้านะ
ใส่สิบสี่หรือใส่สองให้เลือก
สอง
เออใส่สอง
นอนด้วย ครูขอเลือก
ผู้ผา ข้อนี้ครับสิบห้าหารห้า
ครูครับ
ไม่ต้องแล้วครับใส่ได้เลย
ครับ
จำนวนเต็มไม่มีผลแล้วครับ
ก็ได้หนูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูเรียกใจเย็น
เอาความครับ
สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสอง
ต้องไม่ห้า
ยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสอง
ห้าสาม
สี่สี่แปด
ห้าหนึ่งห้าห้าสองห้าสาม ห้าสามอะไร
เอาความครับ
อ่ะ
หน้าใหญ่อ่ะ
ไม่ให้เดี๋ยวเลยเอาห้าสองสิบห้าสามนับต่ออีกห้านิ้วเลยได้เท่าไหร่
ห้าหนึ่งห้าห้าสองเจ็ด ยี่สิบ
โอ้ย
ตัดกับปากกาแดงใช่ไหมครับ
ไปเอาไปเอาสิ่งมาใช้กับเราดูไป
ตัดตัดกับปากกาแดงใช่ไหมหนูอยากทำอีก
ปากกาแดงนะครับ
วันนี้ขอยืมหน่อย
ข้อหนึ่ง
แป๊บนึงกุ๊กไก่ ตอนนี้ต้องต้องต้องฝึกเพื่อนทั้งหมด
ได้ยี่สิบ
เอาเร็ว ห้าอะไร
นะยี่สิบห้า
คำตอบนี้เป็นเลขอะไร อ่าเลขสามเก่งมาก
เอ้า
จับถูกต้องใช้ถูกต้องต่อมาองค์อิง
หน้าบอกแล้ว ขอใส่สูตรคูณด้วยมั้ย
องค์เอเอาติฟฟานี่ หยิบมาเลย
ขอสี่สี่สามบวกสาม
โอ้ ย
น้องศิลตาข้อนี้
โอ้
ไอ้ศิตลา
โอ้
ย ข้อข้อนี้
จะฟ้องครูแน่
ใช่ของหนูข้อบน
กลับไปถึงภูเก็ต
โอ้
น้องนัทข้อนี้
ภูเก็ต ครับ จัดให้ครับผมรู้แล้ว แล้วเมื่อไหร่
เขียนเลยเขียนเลย
โอ้ข้อนี้ผมยังไม่ได้ทำ
หนูทำข้อนั้นน่ะอยากทำข้อนั้นเนี่ย
ไปมันนะครู
ครูคะหนูขอเขียนอยากทำข้อที่ว่า
ไม่ไม่ต้องเขียนท่องแม่สิบสองเลย
อยากทำข้อหนึ่งร้อยแปดสองสอง
โอ้ครับ ขอยืมปากกาก่อน
อุ้ย อุ้ยนะ
บู
คุณหนูถูกไหมสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สิบแปดสอง
เดี๋ยว โอ้ หญิงทำอะไร
สิบสองเลยนะ สิบสองเลยนะ
อยาก
ถึงยัง
เอออยากเล่น
ครบสิบสองพอดีอ่ะ
ถึงแล้วเลขอะไรล่ะ
ครบสิบสองพอดีอยาก
ครับน้ำตาเข้า
เลข
เก่งมากครับ
เลขสี่
น้ำตาเข้าตาผมมาครู
อ่าตอบสี่ถูกต้อง
ครูครับน้ำตาเข้า
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยลิงเกาะ
อะไร
ถูกต้องครับถูกต้องเสียตังค์เข้า
แล้วก็
เฮ้
แม่สิบเอ็ดลูก
ครูอามีคนอยากทำอีก
อ่าถูกแล้วครับถูกแล้ว
ครูหนูอยากทำอีก
สิบเอ็ดเลยนะ ตอบเท่าไหร่
ครูหนูขออยากทำ
เอาเขียนเลย
เอ้ย ไม่
น้องเพลง คุณหญิง
น้ำตา
คุณหญิง
น้ำตาสุขุม
ฮะ
คุณหญิงน้องปาล์ม
โอ้ยหญิงนะฟังหนูขออีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละคุกเดี๋ยวอ่ะรอบนี้เอาให้หมดทุกห้องก่อนเร็ว เอาเร็ว
ลบ หนูจะเอาอีกอ่ะ
เอาอีกอ่ะ
วิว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 
ตอบ ใช่เก่งมากครับ
อุ้ยเพลงปัดน้ำไปอุ้ย อุ้งอิง ไปทำไมอ่ะ หนูไปอีกเหรอ เฮ้ย
ถูกต้องครับ
ให้ฉันไปอีกเหรอ
น้องภูผา
ขอเอาอีก เอา
ข้อนี้
อยากได้อีกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วภูผาเอาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเลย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 
ครูแล้วหนูอ่ะ ครูแล้วหนูอ่ะ ภูผาอีกแล้ว หนูอยากทำข้อนั้น
คุณครูมันตอบได้เรื่อยๆครับคุณครู
ผ่าแม่เก้าไปเอาไปเอาถือกูมาห้องแม่เก้า
ขอสูตรคุณแน่
โอ้
เฮ้ย
หนู
เออคอยก็มีสูตรคูณเหมือนกัน
เดี๋ยวดิเดี๋ยว ได้ไหมอ่ะ
เกาเกาได้เท่าไหร่อ่ะ
นี่ไงไม่ใช่เหรอ
สิบสอง
อันนั้น
ได้เท่าไหร่อ่ะแม่อะไรอ่ะ
ไม่ได้เก็บ อันนั้นสิบสอง
อุ้ยเตะกล้องครูลูก
ขอโทษ
ใช่ใช่หนูทำข้อนั้น
ได้แล้ว
ผมหาทำแม่เก้าเร็ว
ยุ่งจ้ะ
อ่ะเขียนเลย แหมสิบสองมองหน้ายิ้มหวานเลยแฮะ ไม่เกินจ้ะ
เอาตัว
ไม่เกินจ้ะ
วางครับ
ครูคะมาสิบเก้า
ใช่ตอบสิบเก้าเก่งมากครับคำตอบตอบสิบเก้าถูกต้อง
คำตอบตอบสิบเก้า
ปีฟรี
หนูยังไม่ได้ทำสักข้อเลย
ถูกต้องหนูตอบอะไรสิบอะไร นู่นนู่นคนนู้นหนูตอบสิบเก้าถูกต้องแล้วเรียบร้อยแล้วครับหนูตอบสิบอะไร
เย้ ปาล์มเก่งจังเลย
สิบอะไรแม่อะไรที่หนูใช้สิบอะไร
ปาล์มไม่เก่งมาก
สิบแปด
เออตอบสิบห้าเก่งมากครับ
คนนั้นได้สิบเก้าเลย
ถูกต้องขอรับ
ครูหนูครูหนูจะเขียนขอโจทย์
วางครับผมเก็บหมดแล้วครับ
ก่อนได้ไหม
เอาเลยอ่ะครูเดี๋ยวครูดอกกล้องให้นะครับให้เวลาสองนาทีส่งคำตอบเลย
เสร็จแล้วครับ
นักเรียนครับเขาบอกว่า
ตอบสองเลย
ฉันให้ห้ามาตัวหนึ่ง ฉันให้ห้ามาตัวหนึ่งอ่ะนักเรียนเขียนก่อนกันพลาดเศษส่วน เขาให้ส่วนเท่าไหร่
ส่วน
ส่วนเป็นอะไร
ห้า
ส่วนเป็นสี่แปลว่าห้ากลายเป็น
โอเค
ห้ากลายเป็น
หก
อุ้ยมันเป็นเศษเกินอะทำให้เป็นคะได้ปะ สี่หนึ่ง
สี่
ใส่หนึ่งเหลืออะไร สี่หนึ่งสี่มันห้าใช่ไหมเหลืออะไร
เหลือ
เหลือ
สี่
สี่
ห้าลบห้าลบสี่เหลือ
ห้า
หนึ่ง
ส่วนอะไร
ส่วน
ส่วนตัวเดิม ส่วนตัวเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
นัดทำแล้ว
การทำเศษเกินให้เป็นเศษส่วนคละมึงจำได้ไหมครับ ครูฝันไปหรือเปล่าครับหนูจะจำได้
นัดอยู่ที่นั่งนัดอะ
ถูกไหมครับ
เออ
จำไว้หน่อยนะลูกนะ ต่อมาข้อที่สามครับครูเขียนเหมือนเดิมครับเศษส่วน เขาให้ส่วนไปเท่าไหร่ลูก ส่วนเป็น มีส่วนเป็น
ห้า
แล้วเขาบอกให้ห้าเขียนห้าในรูปแบบเศษส่วนโดยมีส่วนเป็นห้าห้าอยู่บนหรือยะอยู่ล่างอีกตัวหนึ่ง
ห้าหก
โอ้โอ้มันทำไมกันมันทำไมกัน
เอามาคูณอุ้ย
มันทำไมกันอยู่
เอามาลบ
เอ้ย
เอามาหาร
นักเรียนเศษส่วนแบบนี้ไม่มีการคูณบวกการลบนะลูก รูปแบบนี้คือรูปการอะไร
หาร
หารห้าหารห้าได้
หนึ่ง
ได้หนึ่ง อย่าตอบมั่วๆนะลูกเดี๋ยวหนูจะติดโอเคไหมพยายามตั้งสติก่อนตอบนะลูก ต่อมาเขาบอกว่าเอ้ยเหมือนเดิมเลย เศษส่วนมีส่วนไปเท่าไหร่
สี่สอง
เศษคือเท่าไหร่
เจ็ด
เศษเจ็ด สองหนึ่ง
สอง
สองสอง
สี่สองสาม
หก
สองสี่
แปด
เกินไหม ได้กี่ครั้ง
สองสาม
สองสามหกเอาหกไปทำอะไรกับเจ็ด
ลบ
ลบกันเหลือ